การบริหารจัดการสินค้าคงคลังที่ดี จะเป็นส่วนสำคัญในการจัดทำธุรกิจ เพื่อป้องกันความสูญเสียที่สิ้นเปลืองในการดำเนินงานหรือ Inventory Loss เรานำจุดประสงค์นี้มาประยุกต์และจัดทำโครงการให้กับธุรกิจผ้าทอ จากกลุ่มสตรีพัฒนาบ้านหางดง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจพื้นบ้านของผู้คนที่นั่น จากการสัมภาษณ์ ผู้ประกอบการมีปัญหาในเรื่องของการจัดการสินค้าคงคลัง เนื่องจากการดำเนินกิจการที่เรียบง่ายตามแบบฉบับชุมชน ชักนำไปสู่ปัญหาของการหมุนเวียนเข้าออกสินค้า ประกอบกับการดำเนินกิจการที่ไม่เน้นในเรื่องของเทคโนโลยี จึงต้องการความช่วยเหลือจากโครงการในรูปแบบของการทำมือหรือ manual มากกว่าการนำซอฟต์แวร์ไปใช้
ทางคณะผู้จัดทำโครงการได้รวบรวมข้อมูลการดำเนินธุรกิจของกิจการ ปรึกษาร่วมกับสมาชิกและอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อจัดทำบัตรต้นทุน โดยบัตรต้นทุนในโปรเจกต์นี้มีรูปแบบขั้นตอนตามบัตรต้นทุนปกติ แต่จะถูกจัดรูปแบบ layout ใหม่ของรายการ เพื่อลดทอนปัญหา และเงื่อนไขบางประการของผู้ประกอบการ บัตรต้นทุนจะช่วยเหลือในการลงข้อมูลของสินค้าและทรัพยากร แล้วนำไปหาอัตราค่าใช้จ่ายการผลิต บนฐานของจุดประสงค์หลักคือ การที่ผู้ประกอบการสามารถทราบความเคลื่อนไหวของสินค้า จะทำให้กิจการสามารถสร้างความต่อเนื่องของการดำเนินธุรกิจของกลุ่มสตรีพัฒนาบ้านหางดงต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถบันทึกข้อมูลสินค้า ข้อมูลประวัติของรายการ และลดข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นตามมานั่นเอง
ตรงนั้นเราไปบอกอาจารย์เปิ้นว่า บ่ได้แยกแยะประเภทสินค้ามาอยู่รวมๆกันอยู่ในถุง เพราะว่าช่วงก่อนนั้นมันออกงานบ่อยมันก็ เย็บเสร็จแล้วก็ใส่รวมไปเลยใส่รวมไปเลย แต่ตัวนี้น่ะ มันดีตรงเนี้ย เพราะว่ามันได้ออกงานแล้วมันเลยมีเวลาในการจะแยกสินค้าแล้วมันมีตารางที่น้องทำมาเพิ่มก็เอาสะดวกในการเขียน ลงช่องไปแบบมันมีบัญชีไงมันสะดวกขึ้น มันง่ายขึ้นพอดีมันอยู่ในช่วงโควิดที่เขาไม่ได้ออกงาน มันก็ทำให้เรากล่องเขาเป็นกล่องเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างดีนะกระโปรงกางเกงเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายชุด มันแยกกันได้นิ่งเลยนะมันไม่ได้ไปไหน <laughs> ก็ดีไปเพราะว่า ในต่อไปเรามีแบบฟอร์มใช่แล้วเราก็มีป้ายที่กล่องแล้วว่าเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายแถมเสื้อเขาไปออกงานพี่เขาจะรู้เลยว่าเขามีถือว่ามี100 ตัว ไปออกงานครั้งที่หนึ่งเหลือกลับมากี่ตัว จากนั้นเราจะทำใหม่กี่ตัวก็ต้องมันมีบัญชีไงมันจะมีแต่สินค้าหลักอะเสื้อหญิงเสื้อชายเอามันมีเวลาทำของชิ้นเล็กเนี่ยแต่ตอนนี้เราว่างมีโควิดแล้วก็สอนชาวบ้านอื่นมาเหตุแล้วก็จะมีว่าสินค้าเพิ่มสินค้าใหม่ยังไง มันดีตรงเนี้ย